ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการการประเมินการปฏิบัติงานตามข้อตกลงการประเมินผลการปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาครั้งที่สองของนายสาธิต คำชมภู ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านผามสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่น เขต ห้า ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านผาขามเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบัน มีนักเรียนจำนวน สามร้อยสามสิบแปด คนมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบเก้า คน ด้วยการนำของนายสาธิต คำชมภู ผู้อำนวยการสถานศึกษาที่บริหารงานภายใต้วิสัยทัศน์ และพันธกิจดังนี้ วิสัยทัศน์โรงเรียนบ้านผาขามภายในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนบ้านผาขามมุ่งพัฒนาผู้เรียนสู่มาตรฐานการศึกษาบริหารจัดการสถานศึกษาตามแนวทางของศาสตร์พระราชา พันธกิจโรงเรียนบ้านผาขาม หนึ่ง ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูมุ่งเน้นการจัดการเรียนการสอนสอน เพื่อให้ผู้เรียนมีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สาม อา แปด สี่ สอง ส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาครูให้มีคุณภาพในรูปแบบที่หลากหลายสู่การเป็นมืออาชีพ สาม เพิ่มโอกาสและความเสมอภาคของผู้เรียนทุกช่วงวัยสู่การเรียนรู้อย่างมีคุณภาพที่เหมาะสม ตามศักยภาพแต่ละบุคคล สี่ บริหารจัดการศึกษาของโรงเรียนโดยการมีส่วนร่วมของทุกภาคีเครือข่าย ห้า น้อมนำศาสตร์พระราชาเป็นแนวทางบริหารจัดการศึกษาให้มีคุณภาพและมาตรฐาน ด้านที่หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ หนึ่งจุดหนึ่ง การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน หนึ่งจุดสอง การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา หนึ่งจุดสาม การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน หนึ่งจุดสี่ การส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ หนึ่งจุดห้า การนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา หนึ่งจุดหก การศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านผาขามบริหารงานโดยคิดริเริ่มพัฒนา ภารกิจในสถานศึกษาโดยจัดประชุมภาคีเครือข่าย ซึ่งประกอบด้วยการประชุมคณะครู ประชุมผู้ปกครองและประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อวางแผนการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพ การศึกษาพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน และมีการดำเนินงานตามแผนเป็นแบบอย่างที่ดี และได้จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีสอดคล้องกับแผนกลยุทธ์ และผ่านการตรวจสอบเห็นชอบ จากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และมีการดำเนินงานตามแผนอย่างมีคุณภาพมีการนิเทศการสอนแบบ Active Learning สำหรับการจัดการเรียนการสอนสอนของครูเป็นประจำทุกเดือน และมีการวัดประเมินผล การเรียนรู้ด้วยเครื่องมือวัดผลประเมินผลด้วยเครื่องมือที่หลากหลายการจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาโรงเรียนบ้านผามบริหารงานโดยคิดริเริ่มพัฒนาประชุมคณะครูเพื่อจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาที่มีความทันสมัยสอดคล้องกับความต้องการของนักเรียนและท้องถิ่นโดยผู้ปกครองและชุมชนมีส่วนร่วม และจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา ครูนำหลักสูตรสถานศึกษาไปปฏิบัติจริงในการจัดการเรียนรู้โดยมีการนิเทศติดตาม การใช้หลักสูตรมีการนำผลการนิเทศติดตาม และการประเมินผลมาสะท้อนผลใช้เป็นฐานข้อมูลในการปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรผู้เรียนมีคุณลักษณะตามมาตรฐานการเรียนรู้ที่กำหนดไว้ในหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานมีเครื่องมือในการวัดประเมินผลนำไปปรับปรุงพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้และเป็นแบบอย่างที่ดี โรงเรียนบ้านผาขามมีแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาและนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้นิเทศกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษาและมีการประกันคุณภาพการศึกษาทั้งภายในและภายนอก ศึกษาวิเคราะห์วิจัยแก้ปัญหาและพัฒนาจากการสะท้อนผลการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพทางการศึกษาของสถานศึกษา ด้านที่สองด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับนโยบายและตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี การบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนโรงเรียนบ้านผาขามมีการบริหารสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับนโยบายและตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี จัดทำโครงสร้างการบริหารสถานศึกษาที่เป็นระบบครอบคลุมภาระงานทั้งสี่กลุ่มงานมีโครงสร้างการบริหารงานชัดเจนและยึดตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีครูร้อยและหนึ่งร้อย มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนภารกิจหลักของสถานศึกษามีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศอย่างครอบคลุมส่งผลให้การบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนเป็นระบบชัดเจนมีแผนการปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนประสานความร่วมมือสร้างเครือข่ายนักเรียนแกนนำเครือข่ายผู้ปกครองและชุมชนดำเนินการตามแผนนิเทศกำกับติดตาม วัดและประเมินผลสะท้อนผลเพื่อพัฒนาและยกระดับคุณภาพ ด้านที่สามด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม โรงเรียนบ้านผาขามกำหนดนโยบายกลยุทธ์การใช้เครื่องมือนวัตกรรมทางการบริหารในรูปแบบ ทรี พลัส Model เป็นการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนำนวัตกรรมมาใช้ในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษาให้มีคุณภาพยิ่งขึ้น ด้านที่สี่ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย โรงเรียนบ้านผาขามสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ มีการจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษาอย่างครอบคลุม ด้านที่ ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ผู้บริหารสถานศึกษาโรงเรียนบ้านผาขามมีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง นำความรู้ทักษะที่ได้มาพัฒนาการการบริหารจัดการสถานศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษา จากสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่ง ผู้อำนวยการสถานศึกษาในรอบปีที่ผ่านมา ได้ศึกษาวิเคราะห์สะท้อนผลเกิดประเด็นท้าทายในการปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งดังนี้การพัฒนารูปแบบ การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยใช้นวัตกรรมการเรียนรู้เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โรงเรียนบ้านผาขามมีขั้นตอนสู่ความสำเร็จ หก ขั้นตอน คือ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ประชุมวางแผนเตรียมการ Plan ขั้นตอนที่ สอง ตรวจทานข้อมูลให้ชัด Information ขั้นตอนที่ สาม ปฏิบัติการนิเทศแบบกัลยาณมิตร ดู ขั้นตอนที่ สี่ ติดตามตรวจสอบ และประเมินผล เช็ค ขั้นตอนที่ ห้า ค้นหาแนวปฏิบัติที่ดี Analyze ขั้นตอนที่ หก พัฒนาและปรับปรุง Development ภาพความสำเร็จตามผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวังสูงกว่าที่คาดหวังไว้ทุกด้านดังนี้ ด้านครูครูผู้สอนได้รับการส่งเสริม ด้านการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยใช้นวัตกรรมการเรียนรู้ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งศูนย์ศูนย์ ด้านผู้เรียน หนึ่ง ผู้เรียนระดับปฐมวัยมีพัฒนาการทางด้านร่างกาย ด้านอารมณ์จิตใจด้านสังคม และสติปัญญาที่เป็นไปตามวัยคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบจุดสี่หนึ่ง สอง ผู้เรียนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ย แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้อยู่ในระดับ สาม ขึ้นไปคิดเป็นร้อยละ แปดสิบห้าจุดเจ็ดเก้า สาม คะแนนการสอบ อาร์ ที ของนักเรียนชั้นป หนึ่ง สูงกว่าระดับประเทศ สี่ คะแนนการสอบ เอ็น ที ของนักเรียนชั้นป สาม สูงกว่าระดับประเทศ ห้า คะแนนการสอบ โอเน็ต ของนักเรียนชั้นป หก สูงกว่าระดับประเทศ ภาพความสำเร็จด้านคุณภาพ หนึ่ง ครูคุณภาพ ครูผู้สอนร้อยละหนึ่งร้อยมีความรู้ความสามารถจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยใช้นวัตกรรมการเรียนรู้เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนโดยมีผลงานเชิงประจักษ์ดังนี้ วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ในการยกระดับผลสัมฤทธิ์แยกตามรายกลุ่มสาระการเรียนรู้ หนึ่ง ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา นางสาวรัชชาพิรมแก้วพิรม ได้รับรางวัลระดับดีมาก สอง ประเภทครู ปฐมวัย นางสุภาพรดาศรีวังป่า ได้รับรางวัลระดับดี กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ นางรัตวีคำโสภาได้รับรางวัลชนะเลิศระดับดีเยี่ยม กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ นางสาววิลาวันชัยมา ได้รับรางวัลระดับดีมาก การประกวดวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การพัฒนาการเรียนการสอนภาษาไทย ป หนึ่ง ถึง ป สาม นางกิติยวดีคำชมพู ได้รับรางวัลระดับดีเด่น โรงเรียนคุณภาพ โรงเรียนบ้านผาขามได้รับการคัดเลือกสถานศึกษาเพื่อรับรางวัล ไอ คิว เอ Award ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก